สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการใช้งานโปรแกรม Coordinate นะคะของกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Nikon รุ่น DTM 350 ค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราทำการกดไปที่เมนูนะคะ เพื่อสร้าง job งานนะคะ กดไปที่ job นะคะ Enter ค่ะ กดไปที่เมนูอีกรอบนะคะ Create นะคะ Enter ค่ะ ตัวนี้จะเป็นให้ใส่ชื่อไฟล์นะคะ ให้เราตั้งชื่อไฟล์นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนตัวอักษรนะคะ กดไปที่ปุ่มโหมดนะคะ ปุ่มสีฟ้าค่ะ B ตัวนี้เมื่อเราตั้งชื่อไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด Enter ค่ะ เสร็จแล้วกด Enter นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นให้ใส่ค่าพิกัดจุด backsight นะคะ เราสามารถใส่เป็นแบบค่าพิกัด NEZ หรือว่าจะใส่เป็นแบบ angle ก็คือแบบมุม azimuth นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเลือกเป็นข้อ 1 นะคะ ใส่แบบค่าพิกัดค่ะ กด Enter ค่ะ PT นะคะจะเป็นให้ใส่ชื่อจุดนะคะ ให้เราใส่ค่าพิกัดจุด backsight นะคะ ค่า N ของเราจะอยู่ที่ 102.7 ค่ะ ค่า E นะคะจะอยู่ที่ 100.9 ค่ะ กด Enter นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการ take backsight นะคะ ไปยังค่าพิกัดจุด backsight นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกด Enter ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเข้าโปรแกรม Coordinate นะคะ เพื่อทำการยิงเช็คค่าพิกัดค่ะ ให้กดไปที่ปุ่ม XYZ นะคะ HT นะคะจะเป็นให้ใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ HI นะคะจะเป็นให้ใส่ค่าความสูงของตัวเป้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรายิงกับแผ่นชีตนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ ที่เราตั้งไว้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมายิงเช็คค่าพิกัดนะคะ ให้เราเล็งกล้องนะคะ ไปยังแผ่นชีตค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดไปที่ปุ่ม MSR ค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะกล้องก็จะคำนวณค่าพิกัดออกมานะคะ ค่า N นะคะจะอยู่ที่ 103.17 นะคะ ค่า E จะอยู่ที่ 100.82 ค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนดูค่าอื่นนะคะ ให้กดไปที่ปุ่ม DSP นะคะ จะมีค่า Z ค่า HD นะคะ ค่า VD ค่า HD ค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม Coordinate นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิสโซค่ะ ซอยบางนาตราด 23 หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะ ขอบคุณค่ะ